วันนี้มาทอผ้ากันค่ะ มาดูกันว่าเราใช้เวลาในการทอผ้านานแค่ไหน ไปดูกันเลยค่ะ ช่วงนี้ยังเป็นช่วงปิดเทอมของนุชอยู่นะคะ ได้กลับมาบ้านแล้วก็มีโอกาสได้ทอผ้าด้วยค่ะ เพราะว่าเราหยุดหลายวันเลย น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ผ้าที่เราทอวันนี้ก็คือเป็นกระเป๋านะคะ หรือว่าย่ามบนดอยค่ะ กระเป๋าจะทอง่ายที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่าใช้เวลาแค่ประมาณ 2-3 วัน รวมเย็บด้วยนะคะ ถ้าเป็นเสื้อผ้าหรือว่าอย่างอื่นก็จะใช้เวลานานหน่อยค่ะ โดยเฉพาะเสื้ออย่างที่เราใส่อยู่นะคะ ใช้เวลานานมาก ส่วนใหญ่แล้วคนจะชอบทอผ้าในช่วงหน้าร้อนกันค่ะ หน้าฝนกับหน้าหนาวจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เพราะว่าหน้าฝนน่ะเป็นช่วงที่ต้องปลูกข้าวค่ะ ไม่มีเวลาทอผ้า ส่วนช่วงหน้าหนาวก็จะเป็นช่วงที่เราเก็บเกี่ยวข้าวนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ค่ะ ส่วนมากก็จะมีเวลามากที่สุดก็เป็นฤดูร้อนค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงที่พักผ่อนกันมากที่สุดแล้ว บอกเลยว่าอยู่บนดอยอะมีอะไรให้ทำเสมอ ต่อให้เราจะว่างแค่ไหนเราก็ยังมีอะไรให้ทำอยู่ดีค่ะ อย่างเช่นวันนี้จริงๆ แล้วเป็นวันหยุดนะคะ แต่ว่าเราก็ยังทอผ้าค่ะ เพราะถือว่าเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยนะคะ คนบนดอยส่วนใหญ่จะเริ่มฝึกทอผ้าตั้งแต่อายุประมาณ 12-13 ค่ะ อย่างนุชก็ฝึกตั้งแต่อายุ 13 ค่ะ ตอนนี้ก็คล่องมือแล้ว การทอผ้าเป็นทักษะที่ดีนะ แล้วก็เป็นการสร้างรายได้เสริมให้กับเราได้ด้วย แต่ถ้าจะทำเป็นอาชีพหลักก็คงจะไม่ได้ค่ะ เพราะว่านั่งนานๆ มันก็ปวดหลัง และกว่าจะได้แต่ละผืนก็คือใช้เวลานานมาก อย่างเช่นกระเป๋าอันนี้ก็คือกว่าจะได้ผืนหนึ่งใช้เวลาตั้ง 2-3 วัน แต่เราขายแค่ผืนละ 120 150 มันก็ไม่คุ้มค่าแรงค่ะทุกคน ก็เลยคิดว่าฝึกทอผ้าไว้เป็นอาชีพติดตัวไว้ดีกว่า เพราะว่าถ้าเราทำอะไรได้อะ มันก็จะสามารถต่อยอดได้นะคะ บางคนก็อาจจะบอกว่าทอผ้าเสียเวลา ซื้อเอาดีกว่า ซื้อเอาก็จริงค่ะ แต่ว่าถ้าเรามีวิชาติดตัวไว้ก็ดีเหมือนกันนะคะ อย่างนุชอะ ต่อให้ฝึกมานานแค่ไหน ถ้าบางครั้งไม่ได้ทอเป็นเวลานาน หรือว่าไม่ได้กลับบ้านมาทอผ้าเลย นุชก็จะมีลืมบ้างค่ะว่าลายนี้ต้องทอยังไง กระเป๋าหรือว่าย่ามอะไม่ค่อยมีลายเท่าไหร่หรอกค่ะ ทอง่ายมาก แต่ถ้าเป็นเสื้อผ้าอะไรเงี้ย ทอยากค่ะ เพราะว่าเราต้องใส่ลวดลายให้มันด้วย ผ้าที่ต้องใส่ลวดลายคือยากมาก เพราะเราไม่รู้ว่าจะเลือกแบบไหน จะเอาแบบไหนให้มันสวย เสื้อที่นุชใส่อยู่นี่ไม่ได้ทอเองนะคะ ถ้าทอเองน่าจะใช้เวลานานมาก อันนี้ซื้อเอาค่ะ เพราะว่าลายดอกนั่นก็คือยากมากนะคะทุกคน ที่นี่การหารายได้เสริมนอกจากจะทอผ้าแล้วมีจักสานด้วยค่ะ แต่ส่วนใหญ่แล้วผู้ชายจะเป็นคนทำนะคะ จักสาน ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะทอผ้าค่ะ นุชชอบเวลาทอผ้ามากๆ เพราะว่ามันรู้สึกผ่อนคลาย มีสมาธิ แล้วก็ยิ่งเฉพาะเวลานั่งฟังเพลงไปด้วยนะ สนุกมากเลยค่ะ รู้สึกผ่อนคลายมากๆ ถ้าหากนุชมีเวลามากกว่านี้ก็น่าจะทอเสื้อค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนนะ ปิดเทอมนาน นุชได้กลับมาอยู่บ้านนาน นุชก็ทอผ้าหลายแบบเลยนะคะ โดยเฉพาะเสื้อทอให้แม่ด้วย บอกเลยว่าตอนนั้นก็คือทำลายยากมาก กว่าจะได้แต่ละตัวใช้เวลาเกือบอาทิตย์เลยค่ะ